ได้มาชุมชนบ้านป่าข่าอีกครั้งครับ สถานการณ์ก็ยังมีน้ำเชี่ยวหลาก ก็คือเป็นน้ำหลากผ่านริมอิง ซึ่งหมู่บ้านก็ชิดติดริมอิงอยู่นะครับ ก็จะไหลไปอย่างนี้แหละครับตราบใดที่ยังมีน้ำหนุนมาเรื่อยๆมีฝนวันนี้มีฝนตกหนักด้วย เมื่อตอนตีหนึ่งเป็นต้นไปจนตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆ2 วันที่แล้วผมมา นี่ก็ยังน้ำแดงอยู่นะครับ มีชุมชน ช่วยเหลือกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้า สู้ครับ ผมก็เป๋น้ำแล้ว
นี่เจ้า ออกมารับเองแล้ว แล้วก็ตีหนัง
เวลาชาวบ้านจะเข้าออกอ่ะ
ไม่ต้องไปแจกแล้วเขาจะมารับ
ใช่ใช่
อยู่เขาไม่รู้
ดีที่เขาเข้มแข็งเนาะก็มีช่วยเหลือกัน
ถ้ามันเราไปแจกทุกคณะมันก็ไม่มีรถไม่พอ
ไปมาถึงแหละ
เรา
เดี๋ยวมาจากไหน
บ้านห้วยโป่งครับผม
ลง
เจ้า
ลงน้ำเลยเนี่ยเจ้าเนอ ป้าหมู
มัน